นี่เธอ ว่าไง ไป เล่นน้ำกันเถอะ พรุ่งนี้ก็โรงเรียนเปิดแล้วนะ อยากจะเล่นน้ำอีก ทำไมไม่ไปทำเกิการบ้านล่ะ นี่ ฉันทำเสร็จแล้ว แล้วเธอล่ะทำเสร็จหรือยัง ฉันก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน ฮ่าน่าเบื่อจริงๆ ต้องไปเล่นคนเดียวอีกแล้ว ตกลงไม่ไปใช่ไหม ฉันไม่ไป คืนบ้านดีกว่า เด็กๆทุกคนฉันจะกล่อมให้เธอนอนหลับนะ ลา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  ลาลาลา ลาลาลา ลาลา นี่เธอ อ้าวว่าไง เธอไปเอาเพลงกล่อมบ้าๆนั้นมาจากไหนอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แบบนั้นกันแล้วนะ แล้วมันต้องเป็นยังไงล่ะจ๊ะ มันต้องเป็นร็อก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 ชาวร็อกของแท้ เมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดเนี่ย อยากให้โรงเรียนเปิดจะตายอยู่แล้ว เบื่อจริงๆเลย นี่เธอ นี่เธอได้ยินฉันไหม เธอ ฟังฉันไหมเนี่ย ได้ยินไหม นี่ อ้าย ว้าย สมน้ำหน้า มีอะไรเปล่าหึ ฉันไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่ ไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ โอ๊ย ฉันคิดว่าเธอน่าจะเอาอะไรบนหัวเธอออกนะ ทำไมล่ะกินน้ำง่ายจะตาย สนุกดีด้วย โอ้ย งั้น ฉันฝากบ้านฉันด้วยนะ ถ้าฉันไปกดกิ่งหน้าประตูเธอช่วยเปิดประตูให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะไปปิดประตูข้างหลังบ้าน ฉันขี้เกียจเอากุญแจไปน่ะ แล้วเธอจะไปไหนล่ะ ฉันจะไป โอ๊ย ฉันจะไปขี่รถเล่นน่ะ โอเค อืม ชึกชึก เฮ้ย ไปจ่ายตลาดดีกว่า โอ้ย ทำไมประตูมันเปิดยากอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย กดชึกปิด นี่เธอ ฉันไปแล้วนะ ฝากดูบ้านด้วยนะ อืม เดี๋ยวฉันจะฝากให้อ้าวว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 ้าวจะมาด้วยเหรอ อ้าวมาสิ โอ๊ยรถเต็มแม่งมาหรอกไปเฝ้าบ้าน ไปเฝ้าบ้านดีฝ่านะ เฮ้ยเซ็งจัง วันนี้ไม่ได้อะไรกลับมาเลยอะ โอ้ย วันนี้ไม่มีอะไรขายเลยอะ โอ๊ะลืมกระเป๋า นี่ดิแลนซี่มาเอากระเป๋าไปเก็บให้ฉันหน่อยสิ เอ้ย เดี๋ยวก็คงมา ฉันมาแล้วเปิดประตู โอ้ย ว้าวว้าวว้าวโอ้ย จะให้ฉันเปิดประตูให้ใช่ไหม เฮ้ย เหนื่อยจัง
ดีแลนซี่
โอ๊ยว่าไงคะ
เธอช่วยอาบน้ำให้หมาด้วย วันนี้ฉันไม่ว่างกับยายพิงยายบิงโกะก็ไม่ว่าง วันนี้ฉันกับยายบิงโกะจะไปว่ายน้ำ
อ๋อ แต่ว่าสระน้ำยังไม่ได้ใส่คลอรีนนะคะ เดี๋ยวดิฉันใส่ให้แป๊บเดียวค่ะ
อืมงั้นรีบๆแล้วกัน
ค่ะ
บิงก็
ว่าไง
เดี๋ยวฉันให้แม่เดี๋ยวฉันให้เอออะไรนะ
ดีแลนซี่อะเหรอ
เออนั่นแหละฉันให้เดเลซี่ใส่
คารีน
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวฉันให้เดเลซี่ใส่ให้เดเลซี่ใส่แล้วล่ะ
นี่เธอวันนี้ฉันไม่ได้ของอะไรมาฝากเธอเลยฉันก็ไม่ได้เหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นอะไรตลาดปิดกันหมดเลยอ่ะ
งั้นเราไปเล่นน้ำแทนตลาดเถอะ
ปะ
ฉันถอด
วู้
ดีแลนซี่อาบน้ำให้นะ
ค่ะเดี๋ยวดิฉันเลี้ยงเด็กก่อน เออสนุกจัง
อ้า นี่ ชำระล้างตัว
<laughs> นี่ดิแลนซี่ฉันคิดว่าเธอเหมือนยังไม่ได้ใส่คอลีนนะน้ำมันยังไงไม่รู้อ่ะ ใส่แล้วนะคะ อืมใส่แล้วก็ใส่แล้ว
ฉันเลิกได้ดีกว่า นี่เธอนอนกันดีกว่าพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน
โอเค เอ้ยเธออย่าลืมปิดประตูบ้านสิ
เอาใช่ใช่
โอเค
เธอปิดประตูบ้านหมาเลย
ได้
ฉันปิดเอง กรี๊งกรี๊งโอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ไปไปเอากระเป๋าดีกว่าเดี๋ยววันนี้ต้องไปโรงเรียน
ออมนี่เธอฉันไม่เอากระเป๋าไปนะฉันขี้เกียจน่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
เฮ้ย
ไปเถอะ
เธอจะเอารถไปหรือว่าจะเดินไปดีอะ
อืมขี่สเก็ตบอร์ดไป
ฉันนั่งด้วย ว้าย นี่ฉันได้ข่าวว่ามีเพื่อนใหม่ด้วยละ จริง จริงเหรอเพื่อนใหม่ใครอะ ฉันรู้แล้ว เพื่อนใหม่นี่ ฉันว่านะต้องเป็น เด็กวันนั้นแน่เลยที่เราเห็นน่ะ น่าจะใช่นะฉันไม่รู้สิก็ต้องรอให้มันมาก่อนนะ ฉันก็ว่างั้นแหละ เดี๋ยวนะ ฉันขอให้เพื่อนใหม่เป็นผู้ชายเถอะ ทำไมเหรอ ในโรงเรียนนี้มีฉันเป็นผู้ชายคนเดียว ฉันไม่ชอบเลย ฉันยังไม่รู้ตัวเองเลยซ้ำว่าฉันเป็นหมูหรือว่าไง หรือว่าหนูหรืออ๋อนี่ ฉัน โอเค ไม่รู้ไม่รู้ อืม มีใครอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ อืมไม่นะมีคนนินทาฉัน โอ้โหเพื่อนทุกคนไม่ชอบฉัน มีแต่คนนินทาฉัน นี่พวกเธอสร้างปัญหาอะไรอีกเนี่ย ฉันเห็นเพื่อนใหม่ วิ่งไปทางนู้น พวกเราแค่พูดกันเฉยๆว่าหุยเพื่อนใหม่แล้วก็พูดกันอะไรเรื่องอย่างอื่น แล้วยายนั่นก็จุนมากวิ่งหนีไป แต่เธอก็ไม่ควรทำอย่างนี้นะ นิสัยแย่ที่สุดเลย เพราะเธอมันนิสัยไม่ดีมาก ฉันไปง้อก่อนนะ ฉันจะไปหาเขา เธอจะไปไหม ฉันไปอยู่แล้วล่ะ ไม่อยากอยู่กับ พวก ชอบนินทาคนอื่น
พวกคนนิสัยไม่ดี
พวกคนนิสัยไม่ดีนะ ไปไปเถอะ อ่า เธอเข้าไปก่อน โอเค นี่เธอ ฮะ อ๋อ เธอจะตามมานินทาอะไรฉันอีกล่ะ
เราไม่ได้ตามมานินทาเราจะมาบอกว่าพวกนั้นน่ะมันนิสัยไม่ดีไม่ต้องไปสอนพวกนั้นหรอก
ฉัน ใช่ พวกนั้นนิสัยไม่ดีมากๆเลย เธอชื่ออะไรเหรอ
เธอชื่ออะไรหรอฉันอยากรู้จัง
ฉันชื่อบูน่ะ ดูตาฉันสิ
อืม เราอาจจะคบเป็นเพื่อนเธอเธออยากอยู่เธอจะอยู่กลุ่มเราก็ได้นะ
อ่า อ่า งั้นฉันขอแนะนำตัวหน่อยนะ ฉันชื่อบิงโกะนะ
ฉันชื่อพีพราวนะกลุ่มพวกเรามีหลายคนแล้วนะกลุ่มพวกนั้นมีแค่สามคนเองพอ่
ใช ที่โรงเรียนของเรามีแต่คนนิสัยไม่ดี เอ้ย คนนิสัยดี คนที่นิสัยไม่ดีมีแค่สามคน พวกเธอไว้
อืม
เธอไว้ใจพวกเราได้เลย เราจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง เข้าโรงเรียนกันเถิดสายแล้ว
อืม
เฮ้ย นี่พวกเธอรู้ไหมว่าเพื่อนสามคน เอ้ย สองคนนั้นเขาหายไปไหนกันน่ะ
เดี๋ยวนี้ค่ะ
นี่ก็คง ก็คงจะไป ตื่นสายไปเที่ยวกันอยู่ละมั้ง หนูไม่ชอบสามคนนั้น เอ้ย เออสองคนนั้นเลยค่ะ ชอบเที่ยว ใช่ค่ะ ชอบมาสายตลอด ผมก็ว่างั้นเลยครับ พวกเราอยู่นี่ต่างหากค่ะ
เราอยู่นี่นะคะ ค่ะ
พวกเราไปตามเพื่อนใหม่มาเพราะว่ามีใครบางคนชอบล้อเลียนเพื่อนใหม่
เราเพื่อน มาว่ามีใครบางคนชอบล้อเลียนเพื่อนใหม่
จน
เพื่อ
ร้อง จนเพื่อนร้องไห้
ร้องไห้
ใครเหรอจ๊ะ ช่างเอาเถอะค่ะ ป้าไปกันเถอะบู
คุณครูก็คงจะรู้แล้วนะคะ บูมือใกล้ฉัน
โอเค เริ่มสอนได้ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป กริ๊งเลิกเรียนจ้ะนักเรียน ชิ โถยายจอมจุน อืมหวัดดี นี่ เธอกลับบ้านกับฉันไหม เออเออไม่เป็นไรหรอกบ้านฉันอยู่ไกลน่ะ อืม
ใกล้หรือไกล
ไกล โอเค งั้นฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกัน
เธอ อย่าไปสอนพวกนั้นหรอกนะเพราะพวกนั้นมันชอบว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกนั้นมันพูดไม่ถูกมันก็รู้ เอิมบัดดี้อย่างเงี้ยเธอกลับบ้านพอฉันไหมล่ะ
เออไม่เอาอ่ะบ้านฉันอยู่ไกล เดี๋ยวฉันไปคนเดียวได้
แล้วนั่งรถไปกี่ชั่วโมงเหรอ
ก็ไม่กี่ชั่วโมงหรอก แต่ก็ไกลอ่ะ เดี๋ยวพ่อแม่ฉันมารับ
โอเคงั้นบาย
โอ๊ยล้ม นี่เธอ ชื่ออะไรเหรอ
บลูจ้า
โอเค ฉันชื่อเยลโล่นะ ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ
เราเป็นเพื่อนกันได้ใช่ปะ
ใช่
โอเค <laughs> บ๊ายบาย
ฉันไม่เห็นคนตัวขาวเหมือนฉันเลย
เย้ ฉันมีเพื่อนแล้วอ่า ก็ฝากถึงทุกคนด้วยนะคะ ถ้ามีเพื่อนใหม่เข้ามาเราก็ไม่ควรจะไปล้อเลียนหรือ อืม
พูดไม่ดี
พูดไม่ดีกับเพื่อนใหม่นะคะ โอเค สำหรับละครวันนี้นะคะ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ